เออเวลาเมียขึ้นเวรเมื่อคืนดุ
อันนี้ผมเอาบัตรของผมกับบัตรลูกค้าปริ้นเทียบกันนะครับ ให้มันเท่ากันเลย จะดูว่ามันจะติดไหม ถาดแถวล่างที่ปริ้นอยู่เนี่ยเป็นถาดเป็นใบของลูกค้านะครับ
แฟะเลย
สังเกตได้ว่าเนี่ยหมึกมันไม่แห้งเนาะ ตัวเนี้ยบัตรของลูกค้าครับ มันจะเป็นที่เขาเอาไว้ใช้เครื่องริบบอนในการปริ้นนะครับ ตัวนี้คือบัตรสำหรับการปริ้น inkjet เนี่ยจะต้องเคลือบสาร มันหน้าบัตรมันจะออกเหนียวๆหน่อยนะครับ เวลาปริ้นอ่ะมันจะทำให้หมึกมันเกาะได้เนี่ยครับ สังเกตว่าอันเนี้ยผมเอานิ้วแตะเนี่ย มันจะแห้งสนิทเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นอันเนี้ยไม่แห้งเลย คือหมึกแทบจะไม่เกาะเลย ถึงจะปล่อยให้แห้งยังไงเนี่ยก็ยังไงหมึกก็จะไม่คมอยู่แล้วครับ